วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปสัมภาษณ์บุคคลในท้องถิ่นผู้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คุณกรวิทย์ มาระเสนา ซึ่งเป็นประธานศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ของจังหวัดสงขลา โดยศูนย์บ่มเพาะแห่งนี้มีการเพาะปลูกผักสลัดหลากหลายชนิด อีกทั้งยังมีมะเขือเทศราชินี และยังมีการเกษตรกรรมอื่นควบคู่ไปด้วย เช่น การเลี้ยงเป็ด ปลา โดยคุณกรวิทย์ได้เปิดโอกาสให้พวกเราได้ลงมือปฏิบัติจริง ได้ปลูกผักสลัด โดยมีคุณกรวิทย์และพี่ๆฝึกงานคอยให้ความรู้แนะนำตลอดการปฏิบัติ นอกจากนี้คุณกรวิทย์ยังมีการให้ความรู้ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง โดยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ เราไปฟังการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของคุณกรวิทย์กันเลยค่ะ
เราจะนำเศรษฐปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยสามบวกสองเงื่อนไขเนี่ย มาใช้เนี่ยคนเรามันต้องมี แรงจูงใจก่อนที่จะทำถูกต้องไหม ใช่ไหม แรงจูงใจที่จะทำถ้าสิ่งไหนที่เขาอยากจะทำเขาจะทำได้ดี พออยากทำเสร็จเนี่ย ตัวต่อมาเราต้องมาดูก็คือความรู้ ว่าสิ่งที่เราอยากทำอะเรามีความรู้ขนาดไหน ถ้า มีความรู้ ยังไม่นั่นเราอ่ายังไม่พอเพียงยังไม่พอเราก็ต้องไปหาความรู้เพิ่มเติม ถ้าเราเปรียบ ศาสตร์พระราชาเนี่ยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ย แรงจูงใจคืออะไร ของ ต้นไม้ นะ ราก มันแรงจูงใจที่จะไปทางไหนก็ได้ ใช่ไหมรากมันเสาะหาอาหารมาเรื่อยๆพอหาอาหารเสร็จเนี่ย การออมก็สำคัญก็คือมันเก็บอาหารน่ะมาสะสมในลำต้น ถ้าต้นใหญ่ ปุ๊บแต่ลำต้นเล็กอ่าเขาเรียกกิ่งมโหฬารเลยแต่ลำต้นเล็ก หักไหม อ่านะแต่ถ้าโคนใหญ่ ข้างบนเล็กมันก็ไม่ balance อีกมันก็ไม่สวยอีกถูกไหมเพราะฉะนั้น ลำต้นก็คือการออม เสร็จก็คือความรู้ ความรู้ก็คืออะไร ความรู้ก็คืออะไร กิ่ง ถูกกิ่งเพราะมันจะแตกแขนงไปหลายๆ ทาง เพื่อเสาะหาแดดเสาะหาอะไรมันนะนะ หาความรู้มัน ทีนี้คำว่า ความรู้นั้นต้องไม่ขัดกับคุณธรรม ต้นไม้ถ้าเราไม่ตัดแต่งเลยมันสวยไหม
ไม่
มันจะมีกิ่งที่กับ เกะกะเลเกเรอยู่ ที่ไปทิ่มทำร้ายกิ่งอื่นอยู่ อะไรพวกเนี้ยมันจะรกกัน ถ้าเราตัดแต่งนะมันจะงาม ก็เปรียบเสมือนคุณธรรมนั่นแหละกิ่งร้าย ตัวนั้นแหละอ่าเพราะฉะนั้นเราทำกิ่งร้ายให้เป็นกิ่งดีก็ตัดแต่ง อ่าคำว่าพอประมาณเปรียบเสมือนอะไร ถูก ถ้าใบเยอะกิ่งหักไหม
ค่ะ
เขาเรียกบ้าใบ อืมแสดงว่ามันไม่พอดีกับกิ่ง น้ำหนักอะไรด้วยอ่าพอลมพายุพัดมาหักไหมหัก เพราะมันไม่ balance กัน ถูกไหมมันประคองไม่ได้นะครับ เหตุผลก็นั่นแหละครับเราปลูกเพื่ออะไร ปลูกเป็นไม้ประดับหรือว่าให้เป็นไม้กินผลหรือว่าเป็นไม้อะไร นั่นแหละเหตุผล จะออกทางไหนภูมิคุ้มกันก็คือผลผลิตที่ออกแหละ อืม ถามว่า ถ้าปลูกไม้ผลเนี่ย ช่อดอกออกสวย แต่มาผลสุดท้ายร่วง ไม่ติดผล นั่นนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไม นั่นก็คือภูมิคุ้มกันเหมือนกัน เราก็ต้องย้อนกลับไปใหม่เลยว่ามันขาดอะไร อ่าถ้าออก ผลออกดีมันก็ดี มันก็เป็นภูมิคุ้มกันก็คือ เป็นเขาเรียกประสบการณ์แล้วก็เป็นผลผลิตที่ได้ อะไรพวกนี้ นั่นนะ ก็คือผลนั่นเองภูมิคุ้มกัน เหตุผลว่าเราปลูกเพื่อจะให้มันออกเป็นอะไรปลูกไม้ผลแต่บ้าใบอะไรเงี้ย เนี่ยต้นไม้ต้นนี้อธิบายได้หมดเลย
คิดว่าจะมี เอ่อการต่อยอดศูนย์การเรียนรู้ถูกไหมคะ
ใช่
จะมีการต่อยอดอะไรอีกไหม
เราพยายามให้ศูนย์เนี้ย ให้มีอาหารอยู่สามอย่าง อย่างแรกก็คืออาหารสมอง
หายใจ ค่ะ
ก็คือความรู้เรามีแล้วได้แล้วหนึ่งตัวแล้วอาหารสมองคือคนที่เข้ามาต้องเสพ อาหารสมองได้ ก็คือเราเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ได้ตัวที่สองคืออาหารกาย อาหารกายนี่คือการเคลื่อนไหวทั้งหมดแหละ ทั้งเรื่องสุขภาพนะเรื่องสุขภาพ คุณภาพของสินค้าเราที่อยู่ในนี้สามารถขึ้นเมนูโต๊ะอาหารได้หมด อ่า นะแล้วก็เรื่องกิจกรรม ก็ อาหารกายนี่ก็คือรวมหมดอะทั้งเรื่องกิจกรรมเรื่องการเคลื่อนไหวนะ อาหารใจ คือให้คนที่เข้ามาที่เนี่ย ผลสุดท้ายแล้วให้เขามีความสุข สุขกับธรรมชาติสุขกับวิถีชีวิตอะไรก็แล้วแต่แต่ให้เขามาแล้วประทับใจนะสามอย่างเนี้ย ที่เราพยายามจะทำ แล้วมันจะเกิดเป็นว่า มันอาจจะอนาคตอาจจะเป็น แต่ปกติก็คนมาดูงานเยอะ อาจจะเป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตรก็ได้ ถ้าเราทำอาหารนี้ครบเต็มรูปแบบอะนะ มันก็สามารถท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้ มีคอร์สทำผักสลัด อะไรพวกนี้แต่เราคิดอยู่ในโปรแกรมท่องเที่ยวหมดแล้วมันก็ได้ถูกไหมถ่ายรูปกับผักเช็คอินศูนย์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวไว้จุดอ่อนของเราก็คือ มันเอาไม่ทัน มันเอาไม่ทันทีเดี๋ยวหญ้าขึ้นล็อกลามเดี๋ยวนู่นลามเดี๋ยวนี่ลามเดี๋ยวไปนู่นไปนี่ลาม เพราะพี่มีหมวกหลายใบไง เป็นจิตอาสาอยู่หลายใบ
พวกเรานักศึกษาจากคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ ขอขอบคุณ คุณกรวิทย์ มาระเสนา ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พวกเราจะน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไป